โอเคครับผมก่อนอื่นก็ขอสวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง ชาว YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ช่องเบนรถไถซิ่งนะครับมื้อนี้ก็อยู่กับ แอล สามหกศูนย์แปด คือเก่านะครับ มื้อนี้นะครับได้ คนขับใหม่นะครับเป็นนอนุรถไถสายซิ่งนะครับ รถเพิ่นมัน รถเตลี่มันเสียเพิ่นว่าบ่ได้บ่ได้ปั่นหน้าบ่ได้ขับ มันนอนบ่หลับนะครับเลยมาขอขับรถ ของผมนะครับ ตัวนี้ก็ตีดินถิ่มนะครับตีดินถิ่ม เตรียมหนาดินที่สิหว่านเขานะครับ เหมือนกับเพิ่นว่า คันนี้ แห้งกับสี่สิบเพิ่นเพิ่นว่า หลอบมันจัดกะกันนะครับสปริงกาวาน่านะครับของ ช่างชัดนะครับสปริงซิ่งนะครับ จูนปั๊มนะครับจูนปั๊มผมจูนเองนะครับคันนี้จูนเองนะครับ เดินนะครับประหยัดน้ำมันนะครับเบิดมือนะครับน้ำมันเต็มถังปั่นมาแล้วสิบ สิบกว่าไรนะครับน้ำมันตกอยู่ขีดเดียวครับ เสียงทอนุ่มๆลั่นๆครับ ผักทอนี่เฮ็ดเอาเองครับเสียงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการปั่น ปั่นหญ้าทิมครับตัวนี้ ก็บ่บ่เก็บรายละเอียดนะครับ ปั่นแค่หญ้ามันขึ้นนะครับคือตีตีดินครับตีดินให้ เฮ็ดหนาดินนะครับ ให้มัน ให้มันบ่แน่นนะครับ ยามวานเขาจังเขาเกิดดีนะครับ ครับ โรตารี่ที่ใช้นะครับกับเป็น กับเป็นของตาช่างนะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกสี่นะครับ หนึ่งหกสี่ อี นะครับ ก็ นะครับกาสิพานอนนุรถไถสายสิ่งนะครับไปเบิ่งโรตารี่นำอยู่นะครับเพราะว่าโรตารี่เพิ่นเสียครับ เป็นรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่นเก่าตั้งแต่ใส่ แอล สามสี่ นะครับ พอมาใส่แล้วช่วงล้อมันจ่อครับ บัดที่นี่ไปตั้งหางไม้นะครับ ไปงัดกับโรตารี่ครับมุนเบิดนะครับ เลยสิเปลี่ยนใหม่ครับ กสิไปหาโรตารี่นะครับแถวแถว สังขะนะครับแถวแถวสังขะ ก็โทรไปสอบถามเพิ่นแล้วนะครับเพิ่นว่า มีของอยู่นะครับเหลืออยู่สองโต้ว่า สิเขาไปเบิ่งนะครับเพราะว่า เบิกศูนย์แล้ว ที่แรกเพิ่นว่าสิเอาฟาร์มเทคนะครับพอดีว่า ทางครอบครัวนะครับ เพิ่นบ่มักนะครับเพิ่นอยากได้ของเดิมนะครับก็ต้อง ก็ต้องไปหานะครับไปหากับนอนุรถไถไซซิ่งนะครับ ไปสองคนนะครับ ครับตัวนี้กับปั้นหน้าผมนะครับกับประมาณ ไรกว่าๆนี่แหละครับ ปั้นทิมปั้นทิมไว้ครับตัวนี้เป็นเขามาลีหน่อยนะครับ ดีสวยครับสวย นี่ครับ แดดคัน แดดดีป้านนี่นะครับขันมันปันนี่หญ้าใต้ดีนะครับนี่ครับ ข้างล่างผมกับวานเรียบร้อยครับข้างล่างกับวานเรียบร้อยกำลังเกิดนะครับตัวนี้ก็กำลังเกิดนะครับ นี่ครับ เดินนิ่มๆครับ พอได้ใส่ใบด้านหนาครับก็สิเลี้ยวง่ายจักหน่อยนะครับ ชอบเบิ้ลเหรอชอบเร่งเครื่องเหรอ แก้วครับแก้วบัดที่นี้เขาก็สิมาเก็บรายละเอียดเอาตอนเขาวานเขานะครับเพราะว่า เพื่อให้รถเกี่ยวมันแล่นได้ดีๆนะครับมาดีบ่เป็นหลุม บ่สิบ่เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ ในมุมในแจ้นี่ก็สิบ่เก็บครับ เพราะตีดินถิ่มซื่อๆครับค่อยมาเก็บเอาตอนปั่นทีเดียวนะครับตอนปั่นวันเขานะครับ งานนี้ผมก็ตีไปแล้ว ก็เกือบแล้วแล้วครับแต่ผมสิเริ่มใหม่นะครับ แต่สิให้เริ่มตีใหม่เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผม ผมเล่นเกียร์สามนะครับ ผมเล่นเกียร์สามลองเบิ่งซื่อๆนะครับ มันก็เล่นได้อยู่นะครับ แต่ผมบ่ได้เปิดฝาครับมันเรียบไปผมเลยเสียมันตีใหม่ครับลืมเปิดฝาครับ ออกเลย ออกเลย เออออกมางานนี้เลย แลนไหมแลนไหม นี่ครับ เริ่มเริ่มต้นไม้ครับเริ่มต้นไม้ ผมว่าโอ้ยขันไม่ปั่นหน้าเนาะไปรับจ้างปั่นปั่นไหนยังสี่เนาะปั่นทีมปั่นทีมแม่สี่คือดีได้หลายไหลดีผมว่า เราต้องเก็บรายละเอียด แต่ผมมาเห็นนะครับผมเน้นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวปั๊บไปเบิ่งงานนี่ผมปั่นนะครับวางมือนี้เนี่ยครับ สามหกกับปั่นหน้าดีอยู่นะครับตีละเอียดดีนะครับ บ่ต้องถึงโรตารี่ ดีๆนะครับโรตารี่ตัวนี้นะครับตีมากกับรถกับปั่นดีนะครับ บ่ต้องไปซื้อโรตารี่ สีอันนี้นะครับสี เป็นข่ายนะครับข่ายตัว F นะครับกับชีบอขอผาดพิงนะครับ นี่ครับ ขันเท้าตั้งได้นะครับ ตั้งแขนกลางได้ แขนข้างตั้งได้นะครับ แล้วก็ ขันเท้าตั้งได้นะครับตั้งได้สุยางตั้งโซตั้งหยังได้นะครับมันกับมันกับไปได้นะครับมันก็ตีละเอียดขึ้นกันนะครับบ่จำเป็นต้องไป ซื้อโรตารี่ใหม่นะครับ นี่ครับงานที่ผมปั่นวันเสาร์นะครับ แต่ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็น่าจะของกับยึดติดๆกันนะครับ ที่จริงตัวนี้ครับเป็นงานของนอหนูรถไถสายซิ่งนะครับแต่ว่าโรตารี่มันเสียครับเนี่ยผมปั่นแทนนะครับ ผมก็เลยบ่ปั่นนะครับผมก็เลยให้ นอหนูรถไถสายซิ่งมาปั่นเองนะครับ ที่ให้มาปั่นเองมาแม่นหยังนะครับเพราะว่า เพราะว่าก็เฮาบ่ได้มาไถเนาะครับเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันได้มีต้อมันได้เป็นจะไดนะครับ มันได้มีต้อใหม่มันได้มีอีหยังเฮาก็บ่ฮู้นะครับเฮาก็ต้องให้คนที่เขามาไถนะครับมาปั่น หรือบ่ให้เขาปั่นก็ได้ครับให้เขามาบอก หม่องว่ามันนี้มีต้อมันนั้นมีต้อนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับนี่ก็เริ่มใหม่นะครับเริ่มใหม่แล้ว เริ่มใหม่งานนี้นะครับ โอเคครับผมคลิปนี้นะครับกับว่ามีอย่างไรนะครับก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับคันมากกับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม YouTube นะครับช่องเบนรถไถซิ่งนะครับแล้วก็แฟนเพจเบนรถไถซิ่งนำนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ